สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่องรัญญ่าวาไรตี้อีกแล้วนะคะค่ะวันนี้นะคะรันได้รับ ข้อความส่วนตัวนะคะจากน้องที่กำลังทำวีซ่า เค วัน แล้วก็เตรียมตัวจะย้ายมาอยู่อเมริกานะคะถ้าถ้าคุณย้ายมาอยู่อเมริกานะคะสิ่งที่คุณจะต้องมีคือ ใบขับขี่ค่ะ หลังจากที่หลายๆคนนะคะก็ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเตรียมตัวย้ายมาอยู่อเมริกาด้วยวีซ่าอะไรนะคะคือหมายถึงมาอยู่ถาวรนะคะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่และสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ก็คือทุกคนต้องมีใบขับขี่ค่ะหลายๆคนนะคะที่อยู่ในเมืองใหญ่อาจจะมีรถประจำทางอาจจะมีรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรเนี้ยค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะทุกคนจะสะดวกที่สุดก็คือทุกคนจะมีรถส่วนตัวแล้วก็ขับรถไปไหนมาไหนเองได้ค่ะมันจะสะดวกนะคะทีนี้หลายๆคนที่เตรียมย้ายมาอยู่อเมริกาไม่ว่าจะมาด้วยวีซ่า เค วัน นะคะจะมาด้วยวีซ่า ซี อาร์ วัน ไอ อาร์ วัน หรือว่าวีซ่าแต่งงานหรือว่าวีซ่าประเภทอื่นนะคะที่คุณต้องการมาอยู่ถาวร วันนี้รันจะมาแบ่งปันนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัว คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังจะสอบใบขับขี่นะคะรันเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่รันไม่ได้บอกนะคะรายละเอียดแบบยิบย่อยที่ เตรียมตัวยังไงที่เราจะได้ใบขับขี่มาแบบง่ายๆนะคะสอบผ่านในครั้งเดียวค่ะ ก็เริ่มกันเลยนะคะรันมาอยู่ที่นี่ประมาณ ปีครึ่งแล้วนะคะปกติจะทำงานออนไลน์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าด้วยความที่รันเป็นคนอยากชอบเรียนรู้ชอบ ชอบเรียกอะไรอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยรันเลยอยากออกไป ทำงานข้างนอกบ้างแบบว่าแค่เป็นพาร์ทไทม์เล็กๆน้อยๆค่ะคืออยากจะให้เราเอาไปรู้ชีวิตภายนอกเขาเป็นกันยังไงถ้าเราอยู่แต่บ้านบอกเลยเราจะไม่รู้อะไรภายนอกว่าเขาเขาทำงานกับฝรั่งเขาทำกันยังไงเขา ใช้ชีวิตกันแบบไหนเขาขับรถไปทำงานเองเขาจะไปเจอผู้คนในที่ทำงานแบบไหนเจ้านายแบบไหนรันไม่เคยมีประสบการณ์นั้นค่ะรันก็เลย อยากจะออกไป ทำงานก็เลยเป็นที่มาของการรันบอกว่าแฟนบอกแฟนว่ารันอยากได้รถแล้วก็จะสอบใบขับขี่นั่นก็ มันก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มไปอ่านนะคะเริ่มอ่าน ข้อสอบ ก็แต่ละรัฐทุกคนจะไม่เหมือนกันนะคะกฎหมายมันก็จะต่างกันเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้ว เราก็จะได้ เราก็จะปริ้นออกมาค่ะ หรือว่าคุณจะไปที่ขนส่งที่รัฐที่คุณอยู่นะคะ ไปที่ขนส่งแล้วก็อ่า ขอมาเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบเขาส่งให้ทางเมลเลยนะคะ เป็นแบบว่า อ่าอะไรเราสามารถเอามาปริ้นเองได้นะคะ หรือว่าไปขอเป็นเขาอาจจะมี เป็นหนังสือให้รันก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ารัน แฟนปริ้นออกมาจากเว็บไซต์ของ ของ ดี เอ็ม วี ของรัฐที่เราอยู่ของเมืองที่เราอยู่นะคะ ก็เอามาค่ะ แล้วก็มาอ่าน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 คือตั้งใจมาก ตั้งใจมากอ่านแล้วก็ไปสอบข้อเขียนค่ะ ครั้งแรกก็ผ่านเลยนะคะ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกข้อสอบมันจะอยู่ในหนังสือนั้นหมดเลย ไม่ต้องไป ดูที่อื่น เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดู ดูวิดีโอแล้วเราเราจำมาวิดีโอในที่ใน YouTube มันก็มีมีส่วนช่วยเราแต่ว่า บางรัฐ บางรัฐนะคะที่เราอยู่มันจะมันจะไม่มีข้อสอบที่เรา ที่เราดูหรือว่ามันไม่เหมือนกันอ่าอันนี้เป็น เป็นทิปอีกนิดนึงคืออ่าน เฉพาะรัฐที่เราที่เราอยู่นะคะกฎหมายที่ที่รัฐที่เราอยู่เสร็จแล้วเราจะไปสอบใบขับขี่ใช่ไหมเราไปสอบที่นี่เราก็ต้องสอบขับ แล้ว การสอบขับเนี่ยค่ะมันไม่เหมือนบ้านเราที่ว่าเจ้าหน้าที่อยู่ข้างนอกที่สนามแล้วเขาจะมองเราบอกไปโน่นไปนี่เป็นเขาไม่ได้มานั่งกับเราในรถแต่ที่นี่นะคะ ทุกคนมาถึงไปสอบใบขับขี่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่า เจ้าหน้าที่ก็จะพาเราไปสอบนั่งไปกับเราด้วยคอยบอกเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหลังจอดข้างทางเทิร์น เปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยค่ะ ก็รายละเอียดมันจะอยู่ในหนังสือหมดเลยค่ะไปอ่านในนั้นเลยว่าเขาจะสอบอะไรเราบ้างทีนี้ อันนี้นะคะรันมาเรียนรู้เอา แบบที่นี่แท้ๆเลยที่บ้านเราจะไม่มี หรือว่ามีก็ไม่เคยไม่เคยปฏิบัติกันก็คือที่นี่นะคะเวลาไปสอบขับหรือว่าในในหนังสือที่ให้เราอ่านเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมาก กับ คนเดินเท้านะคะ pedestrian คนเดินเท้าจักรยานและก็มอเตอร์ไซค์ค่ะ ที่เป็นเป็น ยานพาหนะที่เขาให้ความสำคัญเท่ากับรถ รถยนต์คันหนึ่งเขาสามารถใช้เลนเลนหนึ่ง ได้เท่ากับรถยนต์ค่ะเพราะฉะนั้นเขาให้เราระวังมากๆเกี่ยวกับจักรยานเขาจะมีเลนจักรยานให้โดยเฉพาะเลยแล้วเราไม่สามารถขี่ขี่รถไป ไปอยู่ในเลนจักรยานไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ แล้วคนเดินเท้าก็เหมือนกันเขาให้ระวังที่สุดเลยคนเดินเท้านี่เหมือนพระเจ้าเลยนะถ้าเห็นมาแต่ไกลเราต้องหยุดมาแต่ไกลเลยนะคะคือไม่เหมือนบ้านเราค่ะไปยืนทางม้าลายแล้ว มันยังไม่ให้เราข้ามเลยค่ะ <laughs> มันยังบีบแตรไล่เราเลยที่นี่ไม่ได้นะคะยิ่งคุณไปสอบนะคะถ้าคุณเห็น คนเดินเท้านะคะยิ่งเราวันไปสอบขับนะคะโอ้คุณต้องระวังมากๆนะคะถ้าเกิดว่าเขาข้ามแล้วเราหยุดให้เขาข้ามแล้ว เวลาจอดรถก็ต้องห่างจากห้ามไปเหยียบห้ามไปจอดบนที่ทางทางเท้าที่คนเดิน ต้องห่างระยะด้วยนะคะ ห้ามไปใกล้เลยอะคือ แล้วเวลาเขาข้ามนะคะ เราต้องรอให้เขาข้ามไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ไม่ใช่เขาเดินไปข้ามไปข้ามผ่านรถเราไปแล้วเราจะไปเลยไม่ได้คุณสอบไม่ผ่านนะ <laughs> fail เลยค่ะ ก็จะให้เราตกเลย เพราะเขาให้ความสำคัญกับคนเดินเท้ามากเลยก็จักรยานกับมอเตอร์ไซค์เขามีสิทธิ์ใช้ใช้ถนนเช็คเช่นเดียวกฎหมายเดียวกันนะคะ กับรถยนต์เลย เพราะฉะนั้นอันนี้รันไม่เคยได้เรียนรู้ที่ที่บ้านเรา เพราะบ้านเราไม่ไม่เข้มไม่เข้มงวดเรื่องกฎจราจรค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง speed limit นะคะทุกคนที่นี่เขาจะที่นี่เขาจะมีป้าย speed limit ไว้ทุกที่แต่ละที่ความเร็วจะไม่เท่ากัน ยิ่งเขาจะให้ความสำคัญกับโซนนะคะ school zone เนี่ยที่ถนนที่ใกล้กับโรงเรียนมากมากเลยนะคะ ถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่ใกล้โรงเรียนแล้วนะคะ ความเร็วนะคะที่รัฐที่อยู่คือ ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ห้ามเกินนั้น แต่ถ้าตอนเย็นโรงเรียนเลิกเนี่ย จาก ยี่สิบห้า กลายมาเป็น สิบห้า นะคะ ถ้ามีแบบเด็กหรือว่าเจ้าหน้าที่ออกมาส่งเด็ก เด็กออกมาจากโรงเรียนเพื่อจะข้ามถนนหรือหรือเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ปกครองมารับเนี่ย โอ้โห เราต้องไปคลานไปเลยนะคะ ห้ามขับเร็วเด็ดขาดห้ามเกิน สิบห้า นะคะ ลดลงมาทันทีเลยคือต้องระวังมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเวลาไปสอบขับกับเจ้าหน้าที่นะคะ แต่เราเป็นคนโชคดีมากค่ะ ที่แบบว่าวันนั้นไปสอบขับมันเป็นวันที่หิมะตก แล้วก็วันหิมะตกการ speed limit มันก็จะลดลงได้ เพราะตามสถานการณ์ เพราะถนนมันลื่น หรือก็หิมะมันอยู่บนถนนเต็มไปหมดเลย เราก็ไม่สามารถเห็นเห็นเส้นที่เขาขีดหรืออะไรได้เงี้ยค่ะ ก็โชคดีมากๆวันที่รันไปสอบนะคะ แล้วก็แต่ละรัฐเขาก็จะมีเวลาที่ไปสอบกี่นาทีจาก สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า บางคนก็ ยี่สิบ ถึง สามสิบ นาที แล้วแต่ละรัฐก็ไม่เหมือนกัน คุณก็ไปอ่านรัฐที่คุณอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นตามตามความที่เจ้าหน้าที่เขาเรียกว่า examiner หรือว่าผู้ครูสอบขับเรานั่นแหละค่ะ เขาจะเห็นว่าเราเขาแค่เขาเข้าไปนั่งในรถกับเราเวลาเราขับออกไปแป๊บเดียวเขาก็มองออกเลยค่ะว่าเราขับรถเป็นยังไงเขาว่ารู้ว่าเราขับเป็นไหมเขาดูเขาดูเราออกแล้วค่ะ ทีนี้ก็ก็แล้วแต่ความพิจารณาบางบางคนนะคะขับสามนาทียังมีเลยขับห้านาทียังมีเลยนะคะเพราะเขาเขาดูแล้วคนนี้ขับเป็นไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ว่ารันขับนะคะ ในรัฐที่รันอยู่จะต้องสอบขับ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นาที แต่ว่ารันขับแค่ไม่ถึง สิบ นาที แป๊บเดียวค่ะ กลับมาแล้วค่ะ แล้วก็ผ่าน แล้วสิ่งที่รันจะบอกนะคะ ที่เมืองไทยไม่มีคือ เวลาเปลี่ยนเลนนะคะ เปลี่ยนเลน เราต้องเปิดไฟ เปิดไฟก่อนสามแป๊กสามสามแป๊กอะ ตึกตึกตึกเราถึงจะเปลี่ยนเลนแล้วก็เวลาเปลี่ยนเลน ให้มองกระจกเสร็จต้องหันหลังทุกครั้งนะคะ ต้องหันหลังไปมองด้วยทุกครั้ง เพราะเขาจะเน้นเรื่องจุดบอดนะคะ ของรถมากๆเลยที่เราไม่สามารถมองเห็นในกระจก เราต้องหันหลังเท่านั้นค่ะ แล้วถ้าใครที่ไปแบบว่ามองแต่กระจกหรือว่ามองแต่ในใน เรียกอะไรในจอรถที่นี่เขาจะมีมีมีกล้องเนาะเวลาเราถอยอ่ะมันจะมีจอเราจะมองจอไม่ได้นะคะ เรามองจอไม่ได้ ให้เรามองกระจกเขาห้ามมองจอเลยนะคะ มองจอมองใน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 กล้องอะ เราต้องมองกระจกเสร็จ เราต้องหันหลัง เปลี่ยนเลน จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทุกอย่างจะเลี้ยวขวาเราก็ต้องหันมอง หันให้เขาเห็นนะคะ เวลาขับไปเหมือนกัน อันนี้เป็นทริคอย่างเวลาขับไปนะคะ เราต้อง alert ให้ให้เจ้าหน้าที่เห็นตลอดเวลาว่าเราอ่ะ อ่า เราอะมองกระจกนะ เดี๋ยวก็มองกระจกหลังใช่ไหมมองกระจกใหญ่มองกระจกข้าง เราต้องมองอยู่ทุกๆหกถึงแปด วินาที หกถึงแปดวินาที อันนี้ที่รัฐที่นี่อยู่นะคะ หกถึงแปดเนี่ยคุณจะต้องใส่ คือเขาเรียกว่าสแกน scanning ตลอดเลยสาย เดี๋ยวหันไปดู เดี๋ยวหันไปดู เดี๋ยวก็ต้องคือเราต้องหันอย่างนี้นะคะ เราจะใช้แต่ตาเหลือบไม่ได้ เพราะ เขาไม่เห็น เจ้าหน้าที่เขาไม่เห็นว่าเรามองจริงไหม มองกระจกเช็คจะตกอยู่ตลอดเวลาไหม เช็คกระจกหลังเช็คกระจกข้างอยู่ตลอดเวลาไหม สิ่งที่สำคัญ action ให้ให้เขาเห็นไปเลยค่ะ เวลาหันมองก็หันคอนะคะ หันคอจะมองคือหันหันให้เขาเห็นว่าเราหันมองจริง ๆ บางคนบอกก็ฉันมองแล้วทำไมเขายังให้ฉันตกอ่ะ เพราะว่า คุณไม่ได้แสดงให้เขาเห็นว่าคุณมองจริง ๆ คุณจะมองแต่เหลือกแต่ลูกตาอย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่เขาไม่เห็นเขานั่งอยู่ข้างๆ คุณต้องมองหันค่ะ จุดบอดสำคัญมาก การเปลี่ยนเลนสำคัญมาก การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสำคัญมาก แล้วเวลาที่นี่นะคะ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เรามันจะมี บอกเลยว่าเออเลี้ยวซ้ายต้องอยู่เลนนี้คุณเข้าไปผิดเลนไปจอดผิดเลนก็ตกนะคะ <laughs> เขาจะหักคะแนนคุณไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณทำอะไรที่ผิดแบบเป็นเป็นสิ่งที่ร้ายแรงเขาจะ เขาจะแบบ ให้คุณคุณแบบตกไปเลย แล้วก็ต้องมาสอบใหม่นะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ อ่ารันดูวิดีโอดูเยอะมากค่ะ ดูทุกวัน ทีนี้ วิดีโอที่เขาทำมาสอนเนี่ยค่ะ เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ของ ดี เอ็ม วี นะแต่เป็นของรัฐอื่น แต่เขาแต่สิ่งที่เขาสอนคือเป็นทุกรัฐ จะต้องมีกฎแบบนี้คือเป็นมาตรฐาน แต่ว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยรับ speed limit หรืออะไรของแต่ละรัฐ มันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้ดูวิดีโอนี้เดี๋ยวรันจะใส่ลิงก์วิดีโอที่รันดูนะคะ ไว้ไว้ไว้ข้างใต้วิดีโอให้ทุกคนกดเข้าไปเรียนรู้จักที่นั่นเลยนะคะเลย เขาจะบอกละเอียดมากแล้วเราก็ได้เห็นว่าเขาทำให้ดูเขาทำเป็นยังไงเขาจะสอนหมดเลย ทีนี้ หวังว่าเนี่ยค่ะทุกๆคนเวลาไปเวลาเวลามาอเมริกันแล้ว คุณจะสอบ อ่า ใบขับขี่ผ่านในครั้งในครั้งเดียวนะคะ หลายๆคนโอ้โหกว่าจะผ่านก็สามรอบสี่รอบนะคะ แล้วแต่ละรัฐของคุณนะคะ ก็ลองไปอ่านในหนังสือดูคู่มือดูนะคะว่ารัฐของคุณสอบได้กี่ครั้ง ที่นี่นะคะ รัฐวิสคอนซิน สามารถสอบได้ปีหนึ่งห้าครั้ง ถ้าคุณสอบห้าครั้งแล้วยังไม่ผ่านในปีนั้น คุณจะไม่มีสิทธิ์สอบอีก คุณจะต้องรอปีหน้าแล้วก็ไปสอบใหม่ค่ะ ทีนี้รันที่รันมาบอกวันนี้ทริคทำยังไงให้ผ่านได้ในครั้งเดียวนะคะผ่านสอบข้อเขียนในครั้งเดียวผ่าน สอบขับครั้งเดียวก็ผ่านเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาค่ะ มีเทคนิค เวลาเรานั่งกับเจ้าหน้าที่ยังไงไม่ให้เราประหม่าไม่ให้เราสั่น อันนี้รันทำอันนี้เป็นทริคส่วนตัวนะคือรันจะ เขียนในสมุดทุกวัน บอกว่า ฉันต้องฉันสอบผ่านในครั้งเดียว มันเป็นภาพที่เรามองเห็นนะเรา เราจะไม่ใส่แต่ภาพความกลัวว่าฉันถ้าฉันไม่ผ่านจะทำไงดี ถ้าฉันไม่ผ่านจะทำไงดีอะไรเงี้ยแทนที่เราจะคิดอย่างนั้นรันก็จะเขียนสิ่งที่เราต้องการให้มันผ่านเราให้เรารู้สึกมั่นใจฉันผ่านแน่นอน ฉันผ่านแน่นอน ฉันผ่านแน่นอนรันเขียนเอาไว้เต็มเลยนะคะ <laughs> รันเคยโชว์ให้ในคลิปที่แล้วลองลองไปดูนะคะอ่ารันเขียนเอาไว้ ไปนั่งเขียนอย่างเงี้ยแล้วเพื่อเพื่ออะไรบอกตัวเองบอกจิตสำนึกจิตใต้สำนึกตัวเองว่า มันไม่มีอะไรไปนอกจากว่าฉันผ่านแน่นอน มันไม่มี ข้อสงสัยในหัวว่าถ้าฉันไม่ผ่านจะเป็นยังไงเราไม่มีสิ่งนี้ในหัวค่ะ ก่อนวันที่เราจะไปสอบขับนะคะ ให้เรา อ่าเอารถที่เราขับเนี่ยค่ะ ไปขับที่ใกล้กับ ดี เอ็ม วี นะคะ ที่เรารู้ว่าเขาจะพาเราไปสอบขับนั่นแหละ เพื่อเราจะได้รู้ลู่ทาง เพื่อเราจะได้รู้ว่าตรงนั้นตรงนี้ สี่แยกไหนมีอะไรอะไรที่ไหนยังไง ให้เราไปคุ้นชินกับสถานที่เราจะได้รู้ตรงนี้ speed limit เท่าไหร่โรงเรียนอยู่ตรงไหนสี่แยกอยู่ตรงไหนมั่ง อันนี้นะคะ มันจะเป็นแบบสิ่งที่ดีมากเลยทำให้เราได้รู้ก่อนที่เราจะไปสอบขับจริงค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ รู้ว่าเราจะไปสอบที่ ดี เอ็ม วี ไหน เราต้องรู้แล้วหาข้อมูลแล้วว่า ดี เอ็ม วี เนี่ยเขาจะพานักเรียนไปสอบขับที่ไหน เราก็ไปตรงนั้นค่ะ แล้ว นี่ก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เรารู้สถานที่ที่จะไปสอบขับ รับรองค่ะ คุณผ่านแน่นอน ให้เรารู้สึก มั่นใจบอกตัวเองอะมั่นใจคือเราจะไม่ตอนแรกเราคิดว่าเราต้องสั่นแน่ๆเลยว่าถ้าเจ้าเจ้าหน้าที่เข้ามานั่งกับเรา แต่พอเราพูดกับตัวเองทุกวันทุกวันทุกวัน มันรู้สึกความมั่นใจมันก็กลับมาแล้วแฟนก็เป็นคนที่แบบว่าฉันรู้เธอผ่านแน่นอนแฟนก็แบบเป็นกำลังใจดีมากเลย เวลาเราเรียนนะคะรัน ไม่ได้เรียนกับโรงเรียนที่มาสอนนะคะ ถ้าโรงเรียนมาสอนคุณคุณไปจ้างโรงเรียนสอนคุณไปลงไปเสียเงินให้โรงเรียนมาสอนคุณ เขาก็จะบอกคุณกฎการขับอะไรทุกอย่างเลยแต่ทีนี้รันเรียนรู้ด้วยตัวเอง รันไม่ได้ เพราะจริงๆอ่าไปขับกับแฟนนะคะรันแฟนก็จะเป็นคนสอน แต่ว่าเวลาถามอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เพราะว่าเขาสอบใบขับขี่มาตั้งเป็นสี่ห้าสิบปีแล้วอ่ะเขาลืมไปหมดแล้วว่าว่าในในในจริง ๆ ที่เขา อ่าให้ทำเวลาเราไปสอบเขาทำไง เพราะว่าเวลาคนออกมาจาก มาขับเองแล้วเนี่ยเขาจะทำต่างกันจากที่สอนไง มันไม่เหมือนกันเขาบอกว่า เขาบอกไม่ได้เราต้องไปอ่านหนังสือเอง แบบไหนแบบไหนในหนังสือเขาสอนว่ายังไงให้เธอทำอย่างนั้นเธออย่ามาทำแบบฉัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจจะผิดแบบที่แบบที่เขาสอนก็ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปให้โรงเรียนสอน โรงเรียนก็จะบอกคุณ แต่ว่าถ้าคุณเรียนด้วยตัวเองหรือว่าให้แฟนคุณสอน คุณจะต้องมาดูวิดีโอ หรือว่าเรียนด้วยตัวเองด้วยการดูวิดีโอแบบนี้นะคะร้านเดี๋ยวจะใส่วิดีโอ ที่รันศึกษานะคะ เอาไว้รับรองว่าคุณจะต้องผ่านแน่นอน และหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่กำลังจะสอบใบขับขี่ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สงสัยเขียนเข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ใครที่แบบสอบใบขับขี่อยู่ตอนนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ใบขับขี่แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปสอบหลายรอบนะคะ แล้วตอนนี้รันก็รู้สึกดีใจ คือวันที่สอบใบขับขี่ทุกคนค่ะ ทุกคนวันที่จะไปสอบขับเนี่ย มันจะเหมือนว่าเขาเรียกว่า stressful day นะคะเหมือนกับเป็นวันที่เครียดที่สุดอะก็จะเป็นกันแบบนั้นจะตกแน่ๆแล้วฉันสอบได้ไหมเนี่ย แต่ว่า รันนะคะรันจะมีทริคของตัวเองคือการเขียนแล้วก็บอกกับตัวเอง ฉันผ่านแน่นอน ฉันผ่านแน่นอน ฉันจะเจอเจ้าเจ้าหน้าที่ที่ดี บางคนเจอนะเจ้าหน้าที่โหดนะคะ นิดเดียวมันให้ตกเลยนะคะ แต่เราอย่าไปกลัวอย่างนั้นรันบอกตัวเองฉันเจอเจ้าหน้าที่ที่ดีมาก แล้วรันก็เจอเจ้าหน้าที่ที่ดีมาก พูดเพราะมากชวนคุยตลอดทางเลยนะคะทำให้เราไม่ประมาทจากที่เราคิดว่าเราเข้าไปนั่งขับแล้วเราจะสั่นแล้วเจ้าหน้าที่จะเห็นว่าเราขาสั่น <laughs> ไม่มีความรู้สึกประหม่าแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะนั่งคุยกันเหมือนเพื่อนเลยค่ะ สรุปไม่ถึงสิบนาทีให้กลับแล้ว ผ่าน เธอผ่านแล้วนะ เธอทำได้ดีมาก <laughs> รู้สึกโอ้โห มันโล่งเหมือนเรา ยกภูเขาจากอกเลยค่ะ ทุกคน ขอให้ใครที่กำลังสอบใบขับขี่หรือว่ากำลังจะย้ายมาอยู่อเมริกาลองศึกษาไว้นะคะ แต่เนิ่นๆมันก็จะดีกับเราเราจะได้รู้ก่อน แล้วก็ พอมาถึง คุณได้ใบอะไรเรียบร้อยแล้วคุณสามารถไปสอบสอบแบบขี่ได้เลย สอบข้อเขียนได้เลย สอบขับได้เลยนะคะ ก็เวลาเราเราไปสอบแบบขี่นะข้อเขียนนะคะ เราก็จะได้ใบขับขี่แบบแบบ learner permit อะมีเวลา สอง ปี ในภายใน สอง ปีเนี่ยคุณสามารถไปสอบขับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่รันใช้เวลาไม่ถึง สอง เดือนนะคะ ก็หลังจากได้ใบขับขี่ไม่ถึง สอง เดือนเดือนกว่ารันก็ไป ตอนนี้ได้ใบขับขี่แล้วรู้สึกโล่งมากรันก็จะได้ไปออกหางานทำพาร์ทไทม์โน่นนี่เล็ก ๆ น้อยๆ มันจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราจะได้ออกไป เห็นโลกภายนอกอะไปไหนจะได้ไม่ต้องไปพึ่งแฟน อยากไปช้อปปิ้งก็ไม่ได้ต้องไปพึ่งแฟน รู้สึกดีมากเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้รันก็อยากจะหางานนะคะ หางานที่นี่ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปหางานนะคะ ถ้าใครที่แบบมาอยู่ก่อนแล้ว อ่า ก็จะรู้แล้วแต่รันเนี่ยยังไม่เคยทำงานที่อเมริกาเลยแบบเป็นจริงเป็นจังแบบแบบทำก็ทำอยู่ที่บ้านทำงานออนไลน์ก็แต่ว่าไม่เคยออกไปทำข้างนอก ทีนี้มันก็จะมีโอ้อะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะเดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปแชร์ให้ฟังนะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้นะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำใบขับขี่หรือว่าคำถามอะไรที่สนสนสงสัยนะคะ สามารถเขียนเข้ามาในคอมเมนต์ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.